พี่พอจะรู้จักไหม
อ้าวอุ้ยเดี๋ยวนะพี่จริงเหรอ
พี่เหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
พี่โอเหรอ
จริงปะเนี่ย ตะกี้ลองถามถาม คนขายเก้าอี้ดู เขาบอกว่า แต่ก่อนน่ะ มันก็มีแผงเล่ หาบลอย แถวแถวหน้าหาดตรงแถวแถวเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขา
อืม
เขาเคร่งมากแล้วอ่ะ เอ้ยเขาเขาค่อยๆเคร่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนเนี้ยของกินของขายก็ขึ้นไปอยู่ตรงนี้หมดแล้วอ่ะ ต้องเข้าไปถามข้างในดู ถามให้ไปหาแม่ค้าส้มตำ แล้วมันเป็นก็หลายสิบปีอยู่นะเนาะสิบยี่สิบปีอ่ะ
ใช่สิบ สิบกว่าปีแล้วนี่
ใครจะมาขายส้มตำอยู่ตรงนี้ประจำวะ
เดินเข้ามาดูลาดเลาที่ศูนย์ขายอาหารของหาด เราเจอร้านส้มตำอยู่ร้านหนึ่งครับ ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้ แต่ว่าขออีเต้ยถามก่อนก็แล้วกันครับ
ขออนุญาตถามได้ไหม
ค่ะ
<laughs> หนูมาจากเพจอีเต้ยอีจัน ตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน มีแม่เขาจะตามหาลูก แล้วทีเนี้ยเขาตามหาลูกไม่เจอ เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยเอาไปฝากไว้ในสถานสงเคราะห์ ทีนี้ต้องมาตามหาเพื่อนเขา เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยู่แถวแถวหาดต้นสน หัวหิน แล้วญาติญาติของเพื่อนเขาเนี่ยขายส้มตำ <laughs> อยู่แถวแถวหัวหิน นามสกุล นินศรี
สีอ่อน
นินศรีอ่อน
เร็ว
พี่พอจะรู้จักไหม
อ้าวอุ้ยเดี๋ยวนะพี่จริงเหรอ
แม่ค้าส้มตำคนนี้พยักหน้าตอบรับ อีเต้ยถึงกับอึ้งเลยนะครับ ในคำตอบแรกที่ไม่ได้คาดหวังครั้งนี้
เอาละ เอาละ <laughs> ใครพี่ ตามหาคนชื่อโออ่ะ โอ
มีไหมชื่อเล่นชื่อผู้หญิงอะค่ะ
ชื่อเล่นชื่อโอ
บุญยืนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
บุญยืน
มี
บุญยืนนินศรีอ่อน
มีไหมคะ
ค่ะ
พี่เหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
พี่โอเหรอ
จริงปะเนี่ย พี่โอ พี่โอ
เดี๋ยวนะ
รู้จักคนชื่อสุกัญญา
ดรีมดรีม ปีนี้เขาน่าจะสี่สิบกว่าห้าสิบเอารู้นี่ไงพี่โอพยักหน้าแล้วรู้
สุกัญญา
รู้จักค่ะ
นี่
เซอร์ไพรส์มากเลยนะ
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ครับ โอ้เพื่อนแม่ดรีมคนที่เรากำลังตามหา ก็คือแม่ค้าส้มตำที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ครับ เบาะแสสิบกว่าปีผ่านไป พี่โอยังทำมาหากินอยู่ที่หาดสวนสน ประหนึ่งรออีเต้ยมาหาเลยนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ